มันต้องตบก่อน
มาดีปั๊บ
วันนี้ประดิวหนึ่งศูนย์แปดนะคะ
อืม
สมหน้าไอ้ควาย คุณไม่ผ่านเข้ารอบ
เดี๋ยวก่อนวันนี้มาแบบมีสาระ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่ของช่อง <laughs> ก็คือช่วง นั่งเตียงคุย
เย้
topic สำหรับวันนี้คืออะไรนะคะ
อะไร
ขอดูโพยแป๊บนะคะทุกคน
จาก อี พี ที่เก้ากับสิบห้านะคะ Change Day ถ้าคบกันมานานมากแล้วผู้หญิงรอตลอดแล้วอยากแต่งงานตอนอายุยี่สิบเก้าแต่เป็นช่วงอายุที่แบบผู้ชายออกจากกรมพอดีเลยแล้วอยากสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนแล้วค่อยแต่งอันนี้พอสังเกตมา
อืม
มึงอ่านตามทำไมมึงก็เล่าที่มึงรู้ดิ
เดี๋ยวนะ
เขารู้กันหมดว่าดูสคริปต์แบบเพื่อน
อ๋อก็คือ
มึงก็ให้มึงเล่าที่มึงรู้
ก็คือถ้าสมมติว่าเราคบกับแฟนมานานแล้วแล้วทีเนี้ย ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาต่อช่วงที่แบบเราคบกันอยู่อะไรเงี้ย แฟนแบบทำงานหนักมากแล้วเราแบบไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยแล้วทีเนี้ยเราก็เป็นฝ่ายที่รอเขามาตลอด
ๆอืม
จนถึงวันหนึ่งที่เขาจะเข้ากรมแล้วอะ
อืม
แล้วแบบ ยังคิดจะรอเขาอยู่ไหม
อืม
จะเข้ากรมแล้ว
อืมแฟนอะจะเข้ากรมแล้ว
ไม่ใช่ว่าเข้าไม่ใช่ว่าเข้ากรมแล้วแล้วออกมาแล้วเหรอ
แล้วออกมาสร้างเนื้อสร้างตัวเหรอ
อืมกำลังจะเข้ากรม
อ๋อคือเป็น
อ้าว
แล้วถึงแล้วแล้วกำลังแบบถึงช่วงที่แบบว่าอย่างแบบ
feel
จะรอดีไหม
อืม
จะรอดีไหม
อืม
เพราะว่า
อืม
เพราะว่า เราเราช่วงเวลาแบบเขาเข้ากรมกี่ปีนะสองปีใช่ปะ
สองปีสองปี
อืม
ชอบ <coughs> สองปีอ่ะคือเขาจะอายุยี่สิบเก้ากันแล้วซึ่งผู้หญิงอ่ะ อยากจะเข้าอยากจะเข้ากรม <laughs> อยากจะแต่งงานตอนอายุยี่สิบเก้าแต่ทีเนี้ยผู้ชายออกมาออกกรมมาเขาก็อายุยี่สิบเก้าพอดีไงแล้วทีนี้ออกกรมมาก็ใช่ว่าแบบจะแต่งงานได้เลยมันก็ต้องแบบออกมาสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตัวก่อน
อืม เออ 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 เล่าต่อ เล่าต่อ
<laughs> ถึงไหนแล้วอะ
สร้างเนื้อสร้างตัวไม่ใช่ว่าออกมาแล้วจะแต่งเลยก็ต้องสร้างเนื้อ
อืม
ใช่
สร้างตัวอีก
จะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวอีกแล้วทีนี้แบบอ่ะมันก็จะแบบ เกินระยะเวลาที่เรากำหนดไว้ว่าแบบเราอยากแต่งงานตอนนี้ยี่สิบเก้าอะไรเงี้ย เออแล้วทีเนี้ย
อืม
อืม
เราคิดว่าอยากจะรอเขาอยู่ไหม
ถ้าเป็นเราอย่าง
อืม
ถ้าเป็นเราคิดจะรอเขาอยู่ไหมอืมผู้หญิงอ่ะก็แบบว่า
นี้ใช่ไหม จะรอไหม
ผู้หญิงก็แบบว่าเออก็อยากให้เธออ่ะบอกให้รอ
ว่าเราจะได้
อยากให้ผู้ชาย
อืม
รอเหรออืม
อยากอยากผู้ชายอ่ะบอกให้รอหน่อยอะไรเงี้ยอยากให้ผู้ชายรั้งอะไรเงี้ยแต่ผู้หญิงก็แต่แต่อีกใจนึงผู้หญิงก็แบบว่า เหนื่อยแล้วอ่ะไม่อยากรอแล้วอ่ะคิดว่า ก็รับเออก็แบบบอกผู้ชายว่ารับปากไม่ได้นะว่าจะรออะไรเงี้ย
อ
อื
ว่าจะรอไหว
ืม
ม
อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันก็นานอะแล้วอีกอย่างหนึ่งแบบเขาก็รอมาทั้งชีวิตแล้วอะ
อื
อืม
ม
คือผู้ชายอะเออก่อนหน้าที่คบกันอะช่วงช่วงช่วงแรกที่คบกันอะผู้ชายเป็นไอดอล
อ
เออแล้วทีเนี้
อืม
ืม
ยมันต้องแบบคบกันแบบ
อืม
แอบแอบใช่ไหม
แอบแอบซ่อนๆไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ยผู้หญิงก็เป็นฝ่ายรอมาตลอดไง
อืม
แล้ว
เหมือนความสัมพันธ์ของกูกับเจคเลยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อืม แล้วทีนี้เออนั่นแหละ
เดี๋ยวกากบาทเอาหน้ามันออกไปให้ค่ะ
วงวงเขาก็เออวงเขาก็ยุบอะยุบตัวทีเนี้ยเออก็ออกมาผู้ชายก็เป็นครูสอนเต้น
ขอโทษ อืมอืมอืม
อืมแล้วทีเนี้ยช่วงระยะเวลาที่เขาเป็นไอดอลอะรายได้เขาก็ไม่ได้มากไง
อืม
ส่วนใหญ่แบบ
อืม
ค่าออกเดทอะไรเงี้ยผู้หญิงเขาเป็นคนออกตลอดอะไรเงี้ย
อืม
เออ
อืมอืมอืม
แล้วทีนี้แบบ
เสียงแก๊กแก๊กนี่เต็มเลยนะในเนี้ย
นั่นแหละ นั่นแหละพอแบบ ถึงช่วงเวลาหนึ่งอะที่แบบ จะต้องแต่งงานแล้วอะแล้วถ้าเกิดว่าเขาผู้หญิงอะยังต้องรอผู้ชายอีกอะ เขายังจะต้อง เรื่องค่าใช้จ่ายเลยเขายังต้องออกไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อืมมันมีประเด็นเรื่องเงินมาด้วย
เพราะว่าแบบถ้าแต่งถ้าออกถ้าออกจากกรมมาแล้วอะถ้าออกจากกรมมาแล้วผู้ชายมันก็ยังไม่มีรายได้ใช่ปะเออ
อืม อืม งั้น
อืม
แต่ผู้หญิงก็อยาก
กูไม่รอละรอได้
แต่งงานเลยอะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มันก็ต้องมานั่งขบคิดเรื่องเงินอีกอะไรเงี้ย ไม่งั้นก็ต้องรอแบบผู้ชายทำงาน
อืม
กู
<coughs>
อืม
เลิกกูเลิกเลยได้ไหม
แล้วค่อยแต่ง
เลิกเลยได้เลย
ไม่รอ เผลอๆบอกเลิกก่อนที่จะเข้ากรมอีกมันไม่มั่นคงอ่ะ
อ่า
แบบว่าสมมุติ
อืม
เราเลี้ยงแบบเราคบกันมาตั้งแต่แรกๆอะไรเงี้ย เราคบกันมานานแล้วอะมึงแล้วคนที่แบบออกตังตลอดก็เป็นเราถูกปะบางทีเราก็อยากได้แบบว่าอนาคตดีๆอ่ะต้องพึ่งพาคนดีๆแบบต้องคบคนดีๆมันถึงจะไปได้ดีอ่ะ ถ้าเกิดว่ามึงเป็นฝ่ายเลี้ยงเขาอยู่คนเดียวถ้ามึงพอใจมึงก็โอเคอ่ะแต่คือแบบมันเหนื่อยอ่ะถ้าเกิดเป็นเราอะนึกออกปะ
อืม
แล้วก็แบบเออคือมันไม่มั่นคงมันรักรักอย่างเดียวไม่พอในชีวิตจริงอะนะถ้าโตขึ้นอะนะ
อืม อืมอืมอืมถ้าพุทธอ่ะ
แค่นั้นแหละ
กูเหรอ ถ้าผู้หญิงคนนั้นเป็นกูใช่ป่ะ
อืม
อันดับแรก <laughs> อันดับแรกกูคงมานั่งคิดก่อนว่าเป้าหมายการแต่งงานตอนอายุยี่สิบเก้าของกูอะกูแต่งแล้วกูจะได้อะไรแล้วกูก็จะมานั่งคิดก่อนว่าไอ้เป้าหมายเนี้ยกูจำเป็นที่จะต้องแบบรักษามันให้ได้เลยหรือเปล่าถ้าสมมติ
ผู้ชายมั้ง เออ
อืม
ว่าเออเรายังพอมีเวลามานั่งคิดกับเรื่องนี้อีกสักแบบสองสองปีอะไรอย่างเงี้ยมึงคือกูมองว่ายี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดมันมันไม่ได้แก่เกินกว่าที่จะแบบมีผู้ชายใหม่หรืออะไรแบบนั้นอะมึงในความคิดกูอะนะ
อืม อืม
อืมถึงแบบอย่างน้อยแบบว่าคือเขาออกมาตอนยี่สิบเก้าใช่ปะถูกปะเออคือมัน
อืม
อืม
มันในความคิดกูมันก็แบบยังไม่สายที่จะแบบว่ามานั่งทบทวนอะไรประมาณเนี้ย
อืม
กูรู้สึกว่าแต่เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องความไม่มั่นคงอ่ะกูเห็นด้วยกับรักนะเว้ย
อืม
กูรู้สึกว่าอืมถ้าสมมุติว่ากูต้องเป็นคนที่แบบ เป็นฝ่ายดูแลตลอดหรือว่าแบบเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยต้องออกตลอดอะไม่ใช่ว่ากูออกไม่ได้นะในกรณีที่กูมีตังค์กูออกได้แต่กูก็อยากได้สิ่งนั้นคืนมาบ้างอะมึง
อืมอืม
มันจะเป็นประมาณนี้เออ
อืม
แต่ในแบบในกรณีที่แบบ <coughs> เขารักกันมากเลยเขาคบกันมาแบบห้าปีแล้วอะ
อื
อืม
ม
อืมเขาคบกันมาห้าปีแล้ว
ถ้ารอต่อไปอีกสองปีก็จะเป็นเจ็ดปี
อื
แต่ที
ม
ก็
เนี้ยรอต่อไปอีกซึ่งไม่รู้ว่าต้องรอนานแค่ไหน่เขาถึงจะสร้างตัวได้อะ
ใช ก็ถ้าเกิดคบกันไปแล้วแบบมันรู้สึกว่ามองไม่เห็นอนาคตอะมันก็ควรเลิกปะ
อืม
อืม
ถ้าเป็นลิชาล่ะ
มัน
นี่ นี่ก็ต้องคิดก่อนว่า ฉันรักคนนี้มากแค่ไหน
โอ้
เรารักคนนี้มากแค่ไหนถ้าเรารักมากๆแบบมากแบบ
เออ
มากถึงขั้นคิดว่าแบบเราจะแต่งงานมีลูกมีชีวิตอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยเราก็นี่ก็คิดว่ารอได้
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าแบบ
ใช่
ก็รักแบบ รักแบบ feel แบบ puppy love หรือว่าแบบรักในวัยรุ่นอะไรอย่างงี้เฉยๆอะที่ไม่ได้คิดไปถึงขั้นแบบแต่งงานใช้ชีวิตกับเขาอะก็คิดว่าน่าจะรอไม่ได้เหมือนกัน
กูรู้สึกว่าถ้าเรารักเขามากกว่าตัวเราเองอะเราจะรอได้แต่ว่าถ้าเราคิดว่าแบบ
อืม
เราต้องอยู่กับคนแบบนี้จริงๆหรอเรายังแบบเรายังหาได้ดีกว่านี้ก็คือเรารักตัวเองมากกว่าถูกปะซึ่งมันก็ไม่ผิดกูก็จะเลือกที่จะแบบไปมีคนใหม่
อืม
สำหรับเนี่ย คือวันนั้นอะคุยกับดิชาไปแล้วรอบหนึ่ง ถ้าคือไม่ได้คุยในกรณีที่เป็นของตัวเองอะ
อืม
อืมแต่คุยในกรณีที่แบบ
อืม
ว่าถ้าคู่เขาคุยกันอะมันน่าจะโอเคกว่าไหม
อืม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 
มันต้องคุยกันอะมันเป็นมันเป็นเรื่องของ คนสองคนอะในความสัมพันธ์นั้นอะก็จริงอะไรเงี้ยแต่มันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถูกไหม
อืม อืม
เออแต่ยังไงอะสุดท้ายอะเวลามีปัญหาอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องคุยกันสองคนอยู่ดีอะ
อืม
อืมถ้าแล้วถ้าเป็นกู กูรู้สึกว่า กูเหมือนไอริส
อืม
กูถ้ากูแบบ พร้อมที่จะรอกูก็จะรอแต่ทีเนี้ย ตอนที่ออกจากกรมอ่ะ อย่าคิดมากได้ไหมก็ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวไปไหมล่ะอะไรเงี้ยคือตอนนั้นน่ะนะตอนนั้นคือผู้ชายอ่ะจะรู้สึกว่าเรายังไม่มีอะไรให้เธอเลยอ่ะแล้วเราจะแต่งงานกับเธอยังไงอ่ะ
อื ม อืม
อืม
อะไรเงี้ย แล้วก็เราก็ไม่ต้องแต่งไง
อืม
ก็อยู่ด้วย
เออ
อืม
กันไปเลยแล้วก็
อืม
ช่วยกันสร้างไป อย่างนั้นมันก็เรียก
ใช่
อืม
ครอบครัวได้เหมือนกันมันไม่ได้หมายความว่าไม่จัดงานแต่ง
มาจ้ะ
เท่ากับไม่ได้แต่งงานมันไม่ใช่ไง
อืม
อืม
มันคือการใช้ชีวิตคู่ของคนสองคนน่ะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าคุยกันแล้วลงตัวถ้าเขาโอเคเราโอเคก็คือจบ
อืม
อืม
มันก็ มันก็แค่นี้อ่ะ
อืม
คือถามว่ารักอย่างเดียวรักอย่างเดียวพอไหมไม่พอจริง
อืม
อืม
เพราะว่ามันต้องดูแบบอย่างอื่นด้วยอ่ะถามว่าเมื่อก่อนอะเคยเชื่อคำที่พูดว่า
ไม่เป็นไรหรอกเออแค่รักก็พอละป้าอะไรประมาณนี้อืม
แค่รักอะเออ แค่รักก็พอแล้วป้าเมื่อก่อนเชื่อคำนี้มากแต่แบบ พอโตมาเริ่มโตมาเรื่อยๆอะเราจะรู้สึกว่า
ไม่ได้
ไม่ได้
อืม
มันไม่พอหมอ
ยิ่งแบบ มันไม่พออย่างสมมุติเรา
อืม
เงี้ยเราทำงานสมมุติทำงานแล้วอะไรเงี้ยเราแบบฐานเงินเดือนค่อนข้างดีหน่อยอะไรเงี้ยเราก็อยากกินข้าวดีๆกับแฟนบ้างอะ
อืม
อะไรเงี้ยแต่แฟนก็บอกว่าเออเธอมันแพงไปอะไรเงี้ย
อืม
เออเออเราเลี้ยงเธอไม่ได้หรอกนะอะไรเงี้ยเราเลี้ยงคืนเธอไม่ได้หรอกอะไรประมาณเนี้ยมันก็กลายเป็นว่า พอจะชวนไปกินข้าวแต่ละทีก็ลำบากใจกัน
อืม
เพราะฉะนั้นรู้สึกว่ามันต้องเสมอกันอะ
อืม
มันถึงจะแบบไปได้อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้บอกว่าหมายถึงแบบคนรวยก็แต่งกับคนรวยไปสิคะไม่ใช่นะคือหมายถึงแบบ
อืม อืม
คนต่างคนต่างมีกำลัง support ให้ตัวเองแล้วอะเราค่อยมาเจอกันอะไรแบบเนี้ย
อืม
อืม
โอเคดีอะไรอย่างนี้
อืม อืม
แต่ถ้าในกรณีอย่างไอ้ Change Day อะก็คือคุยกันก่อน คุยกันเถอะเพราะกรณีนั้นคือเขายังไม่ได้คุยกันไง
อืม
อ๋อ
ทีนี้แบบว่า
อืม
ผู้ชายอ่ะ ก็ยังสองจิตก็สองจิตสองใจเหมือนกันตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเขาขอให้ผู้หญิงรออะก็จะเหมือนกับว่าเขาเห็นแก่ตัว
อ
แบบ
อื
ื
ม
ม
ไปขอให้เขารอทำไมอะไรเงี้ยแล้วเขาจะได้อะไรอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่ใจหนึ่งผู้หญิงก็อยากให้รั้ง
แต่ใจหนึ่งก็แบบก็ อืมผู้ผู้หญิงอะอยากอยากให้เขารั้งแต่ผู้หญิงก็แบบแต่ก็ไม่รับปากนะว่าจะรอได้
อืม
อืม
ผู้ชายก็เออก็ นั่นแหละถ้าถ้าฉันบอกให้เธอรอฉันก็จะเหมือนแบบว่าฉันเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยแต่ถ้าฉันปล่อยเธอไปมันก็จะแบบ ก็เสียใจอ่ะต่างคนต่างก็เสียใจอ่ะผู้ชายก็ถามผู้หญิงว่าเออถ้าเลิกกันอ่ะจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยผู้หญิงก็แบบก็จะเสียใจมากก็จะแบบ
อืม
เหมือนโลกพังทลายลงมาเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มันก็รักกันทั้งคู่อ่ะ
เขารักเออเขารักกันมากอ่ะ
อืม
อืม
ยาก
แต่แบบ ปัญหามันค่อนข้างซับซ้อน
อืม
แต่ทีเนี้ยทั้งคู่อ่ะไม่ได้ไม่ไม่ได้มองเรื่องปัญหาเรื่องเงินเลยคือเขาไม่ได้มองเป็นปัญหาใหญ่อ่ะการ
อืม อืม มันอยู่ที่ระยะเวลาการรอหรือ
เรื่องการรอเรื่องแต่งงานด้วยอะไรเงี้ย
ไม่ต้องรอเรื่องแต่งงานอืม
อืม
จริงๆอ่ะ <coughs> แต่งงานตอนสามสิบกว่าสำหรับนี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่า ไอ้นี่อะไรนะ เออไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบแก่ไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้วางแผนจะตายตอนกันอายุสี่สิบห้าห้าสิบเก็ตป่ะ เออถ้าวางแผนว่าจะแบบแต่งงานมีลูกอะไรแบบเนี้ยพวกเราหน้าเข้ามาหน่อยดิ แต่งงานมีลูกมันก็ต้องแบบ มีช่วงระยะเวลาที่ต้องดูแลลูกอะ ไปอยู่ระระดับหนึ่งอย่างน้อยก็ยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบห้าปีสามสิบปีอะไรแบบเนี้ย มันไม่ได้มีใครวางแผนแบบถ้าแต่งงานแล้ววางแผนจะตายเลยอะไรเงี้ยไม่มีอยู่ดีสำหรับเราก็เลยรู้สึกว่า นั่นแหละ แต่งตอนสามสิบกว่าก็ไม่ได้แย่ แต่ถามว่าแต่งตอนยี่สิบเก้ามีเป้าหมายชัดเจนว่าอยากแต่งตอนยี่สิบเก้าชัดเจนอย่างนี้ดีไหมก็ดีก็เป็นคนไอ้นี่ไง ก็เป็นคนมี เป้าหมาย
แต่นั่นแหละสุดท้าย ทั้งคู่ก็ อืม ก็รักกันเหมือนเดิม
เลิกเหรอ อ๋อ
เนาะแบบ
ผู้หญิงก็เลือกที่จะรอผู้ชายก็ ก็ขอให้รอ
เสียงเศร้ามาเลยสุดท้ายก็ทั้งคู่ก็เลิกเหรอ
อืมเออกูก็นึกว่าเออเลิกกับไว้
รักกันเหมือนเดิม
สรุปก็คือผู้
ก็ไม่เลิก
ก็คือผู้หญิงอะเลือกที่จะรอเออ
ผู้หญิงเลือกผู้ผู้หญิงอะเป็นคนเลือกก่อนเลยว่าเขาจะรอ
ใช
ผู้ชายก็เลยแบบว่าโอเค
่
คือถ้าเกิดจินตนาการของของเนี่ยนะ
อืม
ถ้าเกิดเราจะแต่งงานใช่ปะแต่งงานเสร็จแน่นอนเป้าหมายเราคือต้องมีลูกถูกไหม
อือฮึ อืม
แต่แค่กลุ่มเป้าหมายบางคนนะแต่กูไม่อยากมีหรอก
อืม
เเป้าหมายก็คือมีลูกเราต้องมาคิดก่อนนะตอนนั้นน่ะค่าแต่งงานเราอะเรามีเพียงเออมีเท่า
เท่าไหร่
เท่าไหร่
ไหร่มีเพียงพอไหมมันพอเก็บ เก็บให้แบบให้ลูกเราได้เรียนในที่ดีๆอยู่ในสังคมดีๆหรือว่าแบบเก็บให้เราตอนแก่อะนึกออกปะตอนแก่เราก็ต้องใช้เงินตัวเองปะจะไปใช้เงินลูกทำไมนึกออกไหมจะมีเงิน
อืม อืม
อืม
เก็บไหมตอนแก่อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แบบใช้ชีวิตล่าล่าไปวันๆอะไรประมาณเนี้ยคือแบบ
อืม
ไม่ได้อะมันต้องมีความมั่นคงว่ะ
อืมอันนี้คือ
อืม
เออ
ความคิดมึงถูกปะล่ะ
เอออันนี้ความคิดกู
อืม จริง
แต่ก็แล้วแต่คนถ้าเขาคิดว่าแบบนั้นมันอยู่สบายใจก็ก็ได้อะก็ไม่เป็นไร
เอาจริงๆป้ายี่สิบเก้าอ่ะต่อให้เลิกกันตอนยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะก็ยังมีโอกาสไปหาคนใหม่ได้อยู่ดี
ใช
เออ่
ชีวิตเราต้องเจอกับใครตั้งเยอะตั้งแยะ
ไม่ มึงนับภาษาคู่แต่งงานที่เขาแต่งกันไปนานๆเขายังเลิกกันเลย
เลิกเลิกเออ
อืม
มันแบบ
เออมัน
เราเจอคนเยอะแยะอะเราไม่รู้หรอกว่าคนเรามั่นใจคือรักกันก็จริงจะคบมาสิบเอ็ดปีสิบห้าปียังไงมันก็มีจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบเราไปกันตลอดไม่ได้นึกออกไหมเราอยู่ด้วย
อืม อืม
อืม
กันตลอดไม่ได้หรอก
อืม
สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอีกทีหนึ่ง
อืม ใช่
อยู่ดี
ต้องคุยกัน
yes yes
อื
yes
มไปตกลงกันเองเนาะ
กรุณาคุยกัน
อืม
ใช่แล้วถ้าเขาเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาแบบนี้เขาสบายใจการที่แบบการที่อยู่ด้วยกันมันทำมันดีกว่าไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็
เนาะ
ก็โอเค
ก็เออก็โอเคก็ต้องแค่
consent นะคะ
yes ก็ต้อง
เออ
consent
ก็ต้องเคารพการตัดสินใจแค่นั้น
ใช
แค่นั้นเอ
ก็ทำอะไรไม่ได้
่
งอืม
อยู่ดี
เออง่ายดี
ง่ายมาก
จบจบ
อืม
แต่ก็อยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจกันหรือเปล่าไง
ยับ
อืมแต่ประเด็นคืออย่างที่บอกว่า
กลัวว่าแบบ
รักมันไม่ใช่สองคนอะ มันมีคนรอบข้างไง
ใช่มีคนอื่น
อืมครอบครัวเราครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่ว่า อยู่ที่ว่าเราครอบครัวเขาครอบครัวเราโอเคไหม
ใช
อืม
แล้วก็อยู่ด้วยว่าแบบเราแคร์สายตาคนอื่นมากน้อยแค่ไหนอะ
่ ใช
อืม่
เพราะว่าถ้าเราแคร์สายตาคนอื่น ค่อนข้างเยอะอะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะกลายเป็นว่า เราไม่ได้เลือกในสิ่งที่เราต้องการจริง
ใช
อื่ม
ๆอืม ใช่
ใช่
อืมแต่แต่ตอนเนี้ยมีมาให้กูเลือกเหอะ
โปรดส่งใครมารักฉันที อย่างนี้มันหนาวเกินไป
เราจะบอกว่าเนี่ย อาหารหมาไม่มีใครมีแฟนเลยตอนเนี้ย
เรื่องมากอย่างนี้ไง
ไม่ไม่แต่เมื่อกี้พูดเก่งมากโค้ชโค้ชจริงเขาคนเขาไม่ลงสนามจริงกันหรอกใช่
ใช่
ผู้เล่นสำรองครับผู้เล่นสำรองครับผู้เล่นสำรองครับผู้เล่นสำรอง
อดีตนักกีฬา
ทีมชาติด้วยนะติดทีมชาตินะ
ก็ วันนี้ ก็จะจบเรื่องรักๆใคร่ๆกันไว้แค่นี้
สัปดาห์หน้าเราจะมีหัวข้ออะไร
เฮ้ยจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะปัญหาความรักนะทุกเรื่อง
ไป ใช
เออ
จะเป็
่
ใช่ใช่
นนักตอบให้ทุกเรื่องเลยได้หมด
ใช่เดี๋ยวก็จะมานั่งเตียงคุยกันแบบนี้แหละ
ถามไม่นี่ก็ได้
วันนี้หมาหายใจแรงเป็นพิเศษเลยค่ะก็ได้
ใช่
เออ
ตัวเหี้ยเดินอย่างไร
เออพี่คะทำไม
ตัวเหี้ยก้าวขาไหนก่อน
ไปสาธิตเหรอ
<laughs>
สาธิต
เคยโดนตัวเหี้ยแดกไหม
เคยแดดถ้าโดนถ้าเคยโดนก็ไม่น่ามาอยู่ตรงนี้อ่ะ
ปากอย่างเงี้ยเนาะเออไม่น่าอยู่มาถึงขนาดนี้ได้งงมากเลย สัปดาห์หน้านะคะเราก็จะมีหัวข้ออะไรถัดไปก็รอติดตามชมกันได้อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งที่ช่อง Viitaaoomz ด้วยนะคะ
ไม่ไม่ใช่วีคหน้าเผื่อเวลาให้กูตัดหน่อยสองคลิป
คลิปต่อไปนะคะก็
ต่อเดือนนะคะ
รอติดตาม
ก็จะประมาณสองวีคแล้วคลิปหนึ่ง ห่าวแล้วอะนี่ไม่ได้ถ่ายกันตอนสองทุ่มนะถ่ายกันตอนตีสองโอเคแค่นี้แหละไปแหละ
ตีสอง
บาย
มีอะไรก็คุยกันได้นะคะ
ตัวแทนแห่งดวงอาทิตย์ค่ะ
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์ไปลงพันนี้เอาเองนะ